ใช้ AI วิเคราะห์ตลาดง่ายๆ เจ้าของธุรกิจต้องรู้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณจะวิเคราะห์ตลาด key สำคัญคือ คุณต้องตอบให้ได้ก่อนว่าตลาดที่คุณจะวิเคราะห์คืออะไร ในมุมของธุรกิจเนาะเราก็จะมีอยู่ประมาณ สาม เทรนด์ใหญ่ๆนะครับ อันแรกครับคือเทรนด์ของผู้บริโภค ตลาดที่สองครับเทรนด์ของคู่แข่งนะครับ และอันที่สามครับคือเทรนด์ของธุรกิจภาพรวม หรือเทรนด์ของธุรกิจต่างประเทศนะครับ ใน สาม อันเนี้ยวิธีการใช้เครื่องมือเนี่ยมันใช้เครื่องมือเดียวกันได้ แต่วิธีการ prompt เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องมือที่ตอนนี้ทำ research หรือวิเคราะห์ตลาดได้ดีที่สุดเท่าที่ตอนนี้คุณจะเจอได้นะครับ ผมแนะนำท่านคือ Google Gemini ที่ใช้โมเดล สองจุดห้า Pro พร้อมเปิดโหมด Deep Research นะครับ ผมก็จะเริ่ม prompt เข้าไปนะครับว่ายกตัวอย่างเช่นในที่นี้เนี่ยผมจะให้มันวิเคราะห์ตลาดเป็นมุมของผู้บริโภคละกัน ช่วยวิเคราะห์ตลาดในมุมของผู้บริโภคนะครับในประเทศไทยว่าเทรนด์เรื่องของการนำ AI ไปใช้กับธุรกิจ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคของผมเนี่ยคือเจ้าของธุรกิจเนาะผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขามีเทรนด์อย่างไรบ้างนะครับและมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างตลาดในปัจจุบันเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงอนาคตถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าตลาดเรื่อง AI Transformation ในประเทศจะเป็นแบบไหนกัน Copy prompt นี้ครับแปะไปวางใน Google Gemini ฟังก์ชัน Deep Research มันจะยังไม่หาทันทีครับ สิ่งที่มันจะทำมันจะถามกลับมาก่อนว่าแผนที่มันจะไป research ให้คุณเนี่ยถูกใจกรรมการหรือไม่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง สิ่งที่เขาจะให้คุณกลับมา เขาจะให้มาเป็น action plan ประมาณนี้ ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ใน keyword ดังต่อไปนี้นะครับ ทั้งหมด หก step คุณโอเคไหม ถ้าคุณโอเค กดส่งงานเริ่ม research ถ้ายังไม่โอเค กดแก้ไขแผนแล้วพิมพ์แก้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมโอเค ผมจะเริ่มกด Research เลยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ้งครับ เขาจะเริ่มทำงาน Research โดยการเปิดแผงด้านขวาขึ้นมาในจอคุณ และเขาจะเริ่มไป Search ข้อมูลในที่ต่างๆ ให้คุณอย่างละเอียด และคุณจะได้กลับมาเป็นรายงานการ Research เสมือนได้น้องทำรายงานให้คุณเป็นไฟล์ Word เป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในกระบวนการตรงนี้แอบใช้เวลาพอสมควรประมาณ สามถึงห้า นาที เพราะมันออกไปทำการ research ให้คุณ ทำการสรุปให้คุณ ทำการหา keyword ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ เว็บไซต์ อ่านทั้งหมดและสรุปกลับมาให้คุณ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานสุดท้ายกันครับ และนี่ก็คือผลงานของน้องนะครับ หลังจากรอมาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้เลย ก็จะเห็นว่าจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือทุกประโยคที่เขาพูดจะมี reference ต่อท้าย นี่นะครับ ประโยคนี้นะครับมาจากตรงนี้ ประโยคนี้นะครับมาจากตรงนี้ เพราะงั้นทั้งหมดมีการสรุปเป็นรายงานเป็นตาราง เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มีอุตสาหกรรมอย่างไรบ้าง เวทีโลก ส่วนคุณดูดิรายงานมันยาวนะ ที่มัน gen นานๆเนี่ยประมาณ ห้า นาทีเนี่ยมันเขียนให้คุณเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ และทั้งหมดตรงนี้คุณสามารถกด export นะครับเป็น Doc ได้ก็คือมันจะเข้าไปเป็น Google Doc ให้คุณอัตโนมัติเสมือนมีน้องหนึ่งคนที่ไปทำรายงานหรือ literature review ทบทวนวรรณกรรมให้คุณอย่างละเอียดในการ research นี้เลย ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เหมาะมาก ๆ ไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์เทรนด์ลูกค้านะครับวิเคราะห์เทรนด์ธุรกิจนะครับวิเคราะห์คู่แข่งก็สามารถใช้งาน research ประเภทนี้ได้เหมือนกันนั่นเองครับ